โดยเฉพาะหลักฐานของ คุณป้านี่นะครับที่บอกว่ามีหลักฐานชัดเจนว่าที่จับที่ในภาพวิดีโอนั้นเป็นที่ดินของคุณป้าเองคุณพ่อก็อยู่ที่นี่นะครับอยู่ตรงนี้ยังมีชีวิตอยู่แท้ๆยังไม่มีโอกาสทำมาหากินและคนไทย7คนไปถูกจับที่นั่นซะด้วยไปนับภาษาอะไรกับคนธรรมดาจะเข้าไปทำมาหากินได้นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องนี้รัฐบาลต้องหยุด ในการกล่าวร้ายคนไทย7คนได้แล้วจะต้องแสวงหาข้อเท็จจริงเหล่านี้แล้วก็มาพูดความจริงกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ครับขอบคุณอาจารย์ปานเทพครับช่วงนี้ผมขอมาที่คณะของท่านสวนะครับได้บอกเล่าภารกิจและจุดประสงค์ในการลงพื้นที่วันนี้ครับเชิญครับ
กราบเรียนพ่อแม่พี่น้อง ชาวอำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้วที่เคารพ ด้วยความเคารพเป็นอย่างยิ่ง ดิฉันในนามของคณะสว ที่รวมกันมา 3-4 ท่านนี้ จริงๆแล้ว ดิฉันเนี่ย เป็นสวจังหวัดเพชรบุรีแล้วก็ตั้งใจ เลยเนี่ยวันนี้ที่จะมาดูพื้นที่ ว่าที่คนไทย7 คนเนี่ยโดนจับ มันเป็นเขตแดนของใครกันแน่ เพราะรัฐบาลโดยเฉพาะกระทรวงการต่างประเทศ บอกว่าลุกล้ำไปในดินแดนเขมร แต่ฉันสงสัยว่าดินแดนเขมรน่ะทำไมมันเป็นชื่อภาษาไทยหมดเลย ว่า บ้านหนองจาน อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้วแล้วมันเป็นเขมรได้ยังไงวะนึกในใจอย่างนี้เพราะนั้นจึงอยากจะลงมาดูพื้นที่เพื่อพิสูจน์ว่าคนไทย7 คนนั้น โดนจับในดินแดนใครณวันนี้ ไม่เสียแรงที่เดินทางมาจากเมืองเพชร ผ่านกรุงเทพจนมาถึงตรงเนี้ย ว่า มันเป็นดินแดนของคนไทยจริงๆ แต่เหตุไฉน ทหารเขมรจึงมาจับเราได้ แล้วรัฐบาลไทยประกาศอย่างเด่นชัด ว่าเราลุกล้ำดินแดนเขมร ดิฉันไม่รู้ว่า เมื่อกี้ท่านจากบุรีรัมย์ ท่านวีรพลพูด ดิฉันประทับใจมากแล้วท่านปราโมทก็บอกว่าควรจะขับไล่ หรือว่าย้ายข้าราชการที่จังหวัดสระแก้วออกไปหมดเปลี่ยนชุดใหม่ดิฉันว่าน้อยไป ควรจะเปลี่ยนรัฐบาลเลยดีไหม ซึ่ง ไม่รู้ว่า กลัวอะไร กลัวอะไร จึงไม่กล้าที่จะทำ ว่าดินแดนนี้มันเป็นของคนไทย ดิฉันเรียนประวัติศาสตร์มา เนื้อที่เพียง1 ตารางนิ้ว เราก็ไม่ยอมเสียให้ใคร สละเลือดพาแผ่นดิน จึงจะยอมเสียดินแดน นี่อะไร ยกทูลเกล้าให้เขาเลยเหรออย่างง่ายๆโดยที่ไม่ต่อสู้เลย ดิฉันว่ามันน่าเศร้าที่สุดเลยที่มีรัฐบาลไทยเช่นนี้ แล้วก็มีมาเป็นสิบสิบปีที่ท่านทั้งหลายต่อสู้มาตลอดเราอยู่ไกลเราไม่เคยรู้ว่าท่าน เจ็บช้ำ แล้วก็ลำบากแสนสาหัสดิฉันเชื่อว่า คนอรัญประเทศจังหวัดสระแก้ว ให้รัฐบาลใดมาเยียวยาอย่างไงก็ไม่เอาแต่ต้องการเอาดินแดนของเรากลับคืนมาใช่ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากดิฉันเป็นกำลังใจแน่นอนที่จะต้องต่อสู้ว่าให้ดินแดนอะไรกันที่จะยกให้เขาไปง่ายๆโดยไม่ กลัวอะไรเขมรไม่เข้าใจรัฐบาลนี้ซึ่งดิฉันเป็นสวเนี่ย แล้วก็แน่นอนที่จะต้องกลับไปพูดในสภาเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างเด็ดอย่างแน่นอนเลยว่ารัฐบาล ทำอะไรอยู่ แล้วก็ไป แหมเอาใจเขมรจนบอกไม่ถูกแล้วมาโทษคนไทยด้วยกันด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นตรงนี้ณตอนนี้ณช่วงนี้ดิฉัน บอกได้เลยว่า ดิฉันจะต้องเข้าไปพูดในสภาอย่างแน่นอนให้ท่านนายกให้ท่านรัฐมนตรีทั้งหลายเนี่ยรับรู้ไม่ฉะนั้นก็ออกไปซะ
เชิญสวคำนูนครับเชิญครับด้วยไมค์นี้ก็ได้ครับ
ครับ ก็ผมว่าถ้าอาจารย์สุมนสุตวิริยวัฒน์เนี่ยเป็น คนจริง คนเมืองเพชรพูดไม่เพราะแต่พูดความจริงนะฮะ ผมเองเนี่ยก่อนหน้าที่จะมาเนี่ยก็ พอจะปะติดปะต่อเรื่องราวจากเอกสารแล้วก็จากคำบอกเล่าทั้งหมดได้อยู่ตามสมควร แต่พอมาถึง ใกล้ๆที่เกิดเหตุวันนี้แล้วมันสะเทือนใจ สะเทือนใจจริงๆครับเพราะว่า เมื่อคืนนี้ ผมก็ฟังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศพูดในรายการคุยนอกทำเนียบ ผมไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น คือเป็นสวนี่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิไม่ควรจะพูดคำหยาบ ผมก็ว่าท่านบ้าไปแล้วหรือยังไง คือตั้งแต่วันเกิดเหตุเนี่ย ทางกระทรวงการต่างประเทศก็ดี ด้วยความเคารพทางจังหวัดสระแก้วก็ดี และด้วยความเคารพอีกเช่นกันทางทหารบางส่วนก็ดีเนี่ย พูดไปโดยนัยยะ เฉียดบ้างตรงบ้างฟันธงบ้าง เหมือนสรุปไปเลยว่า คนไทยที่ถูกจับนั้นเนี่ย ล้ำแดนกัมพูชา คนไทยที่ถูกจับนั้นเนี่ยแส่หาเรื่องไปเอง คนไทยที่ถูกจับนั้นเนี่ย ก่อกวนความสงบ คือพูดกันอย่างนี้ตั้งแต่ต้นจนจบ วันแรกบอกว่า บอกหลักฐานพิกัดก็พิกัดทางกัมพูชา บอกว่า พิกัดกัมพูชาบอกว่าล้ำแดน600 เมตร วันที่สอง บอกว่า เราล้ำแดนไป 1.2 กิโลเมตร อีกวันหนึ่งบอกว่าตรวจสอบแล้วล้ำแดนไป 55 เมตร เมื่อคืนนี้ที่ผมทนไม่ได้จริงๆก็คือว่า ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ท่านบอกว่า ถ้าดูตามหลักเขตที่กัมพูชายึดถือ ถือว่าเราล้ำแดนไป 55 เมตร แต่ถ้าดูตามหลักสันปันน้ำที่ไทยยึดถือเราล้ำแดนไป 8 เมตร ให้ผมก็ไม่ใช่คนฉลาดเท่าไหร่ แต่ผมเข้าใจว่าที่นี่มันไม่มีสันปันน้ำนะ มันเป็นคนละเรื่องกับชายแดนด้านปราสาทพระวิหาร 195 กิโลเมตรจาก ช่องสงำไปจนจดช่องบก อันนี้มันเป็นจุดที่เมื่อ100 กว่าปีที่แล้วเนี่ยเขาปักปันเขตแดนไว้เรียบร้อยแล้ว เอาละ หน้าที่ของ JBC หน้าที่ของ MOU ซึ่งเราจะยังไม่บอกว่ามันเลวยังไงเนี่ย ก็คือค้นหาหลักเขตแดน ทั้ง 73 หลัก และหน้าที่เกิดเหตุนี้ก็คือ เราก็คือค้นหาหลักเขตแดนที่ 46 47 ของจริงว่ามันอยู่ตรงไหน 48 45 ซึ่ง สิ่งที่คุณวีระสมความคิดทำหรือสิ่งที่คุณพนิษฐ์วิกิตเศษเข้าไปด้วย ก็คือเพื่อจะเดินไปหาหลักเขตแดนที่ 46 ซึ่ง พูดจากับคนในพื้นที่เนี่ย ผมเดินมาถึงพื้นที่เนี่ยถามอยู่ที่ไหน เขาก็บอกว่ามันก็เหลืออยู่ครึ่งหนึ่งอยู่หลังหมู่บ้านเขมร มันก็เป็นที่รู้กันอยู่ คราวนี้ เมื่อเดินไปแล้ว ถูกจับกลุ่ม วันนี้ก็เป็นที่ปรากฏชัดว่าเป็นพื้นที่ของ คุณลุงบุญตา นะฮะแล้วลูกสาวคุณป้านีรนุช มีเอกสารเสียภาษีทุกปีแต่ทำกินไม่ได้ ร้องรัฐบาลมาตั้งแต่รัฐบาลทักษิณ ประชาธิปัตย์ตั้งกระทู้ อภิสิทธิ์เป็นนายก ชีวิตก็ยังคงเหมือนเดิม ผมอยากร้องไห้ คือผมไม่เข้าใจว่า มันเกิดอะไรขึ้นกับ ประเทศนี้ เพราะว่าคำพูดของรัฐมนตรีต่างประเทศเนี่ยเมื่อคืนนี้เนี่ยเท่ากับบอกว่าถ้ายึดหลักเขมรเราก็ล้ำถ้ายึดหลักของไทย เราก็ล้ำ สรุปแล้วว่า ล้ำทั้งปีเฉพาะคำพูดเมื่อคืนนี้เนี่ยก็คือคำสารภาพบาปหรือคำสารภาพหรือว่าคำคาถาที่ท่องเวลายกดินแดนใส่พานให้กัมพูชา ผมอยากจะพูดอย่างนั้น แล้วคำพูดของข้าราชการไทย หลากระดับที่พูดออกมาแบบนี้ หรือว่า การที่ปล่อยให้เขมรเขาเอาคนไทยไปขึ้นศาล โดยที่เราก็ทำได้แค่จะส่งทนายไปช่วย จะขอให้เขาปล่อยตัวได้โดยเร็วที่สุด แล้วก็ในนามของ การช่วยเหลือคนไทยเราก็อยากช่วยเราไม่อยากเห็นพี่น้องเราไม่ว่าจะเป็นใครจะคิดเห็นเหมือนกับเราหรือต่างกับเราเนี่ยต้องติดคุกเขมร แต่การออกมาเร็วที่สุดถ้าคือการรับสารภาพของคน1ใน7 2ใน7 3ใน7หรือจำนวนใดจำนวนหนึ่งเพียงเพราะว่าเราอยากออกมา คำพิพากษาของเขาออกมา เราขอพระราชทานอภัยโทษจากกษัตริย์ของเขา มันก็คือคำรับสารภาพหรือคาถาประกอบการยกแผ่นดินให้กับเขา ซึ่งประวัติศาสตร์เรื่องนี้เนี่ยมันก็สรุปง่ายๆ อันที่จริงท่านนายกที่ท่านพูดมาเนี่ยก็ค่อนข้างถูกมาโดยตลอดแต่ปัญหาที่ผมไม่เข้าใจก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเป็นบ้าไปแล้วหรือ ถึงได้พูดถึงว่า บริเวณหลักที่46นี่มันมีสันปันน้ำอยู่ด้วย สันปันน้ำบ้านท่านเหรอ หรือบ้านญาติพี่น้องท่านผมไม่เข้าใจ ท่านพูดออกมาได้ยังไง ทุกคนดูรายการเช่นเดียวกับผมหรือว่าอ่านหนังสือพิมพ์เช้านี้เช่นเดียวกับผมเนี่ย บอกว่าถ้ายึดถือตามหลักที่เขมรยึดถือ55 เมตรเกินเข้าไป ถ้ายึดตามแนวสันปันน้ำของไทยเกินเข้าไป8 เมตร เฮ้ยไอ้8 เมตรนี่มันก็เกินได้ด้วยหรือ2ที่นี่มันมีสันปันน้ำด้วยหรือ ผมว่าท่านไม่คู่ควรกับการเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศอีกต่อไป แล้วผมคิดว่าถ้าท่านนายกเนี่ยท่านไม่ทำความจริงในเรื่องนี้ให้กระจ่าง ท่านจะเอายังไงท่านก็ว่ามา ผมอยากเรียกร้องให้ท่านมาที่นี้ครับไม่ต้องไปดูที่เขตแดนหรอก มาพบคุณลุงบุญตา มาพบ ป้านาลี นะฮะ แล้วก็ทำหนังสือเชิญสมเด็จฮุนเซนเนี่ยไปเดินด้วยกันที่ตรงนั้น ไปหาหลักเขตที่46 47 48ว่ามันอยู่ตรงไหน ผมว่านั่นคือทางแก้ แล้วถ้าท่านคิดอย่างที่ท่านพูดเนี่ยนะฮะท่านอย่าเกรงใจ มีอะไรที่มันเป็นความลับลมคมในมีผลประโยชน์อะไรในพื้นที่เนี่ย ท่านต้องแก้ไข เพราะว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย คุณวีระสมความคิด ผมไม่ได้เห็นด้วยกับท่านทุกเรื่อง แต่ว่า ทำไมราษฎรเข้าไปหาคุณวีระ เพราะเข้าไปหาคุณทักษิณแล้วเงียบ เข้าไปหาพรรคประชาธิปัตย์พรรคประชาธิปัตย์ตั้งกระทู้แล้ว พลเอกชวลิต รับปากแล้วตอบแล้ว เงียบ จนถึงวันนี้ ก็เงียบ แล้วแถมการที่เขาจะพูดออกมากลับถูกข่มขู่จะทำร้ายเพราะมันมีผลประโยชน์ในพื้นที่ จากข้าราชการไทยบางกลุ่มบางเหล่าบางสีบางคน ผมไม่ทราบว่ารัฐบาล กับข้าราชการไทยในพื้นที่ต่างเหล่ากำลังเล่นเกมอะไรกันอยู่หรือใครกำลังเล่นอะไรกันอยู่ แต่ถามว่าราษฎรคนไทยที่เขาเสียภาษีทุกปี เขามีเอกสารสิทธิ์รูปแบบต่างๆที่ กรมที่ดิน กระทรวงมหาดไทย ในนามของราชอาณาจักรไทยออกให้และเขาเสียภาษีทุกปีในรูปแบบต่างๆแล้วเขาทำกินไม่ได้ แล้วไม่มีรัฐบาลไหนเยียวยาให้เขาได้เนี่ย ถามว่าอย่างนี้มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือ คือผมสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าพวกเราสวทั้ง3คนเนี่ย เห็นว่าเรื่องนี้เนี่ย เป็นเรื่องใหญ่มาก แล้ว ท่านอาจารย์สุมนเนี่ยปกติจะไม่ไล่รัฐบาลนี้ง่ายๆนะฮะท่านก็ออกจะเมตตาท่านนายกอภิสิทธิ์อยู่ ท่านนายกอภิสิทธิ์เนี่ยก็ออกจะเคารพนบนอบท่านอยู่จะเกรงใจท่านมาก นะฮะแต่ว่าการที่ท่านรับฟัง เหตุผลข้อมูลจากทั้งที่กรุงเทพ แล้วมาประสบข้อมูลด้วย ตัวเอง ในวันนี้ ผมว่าการเข้าไปเหยียบพื้นที่ไม่มีความจำเป็น ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเอาชีวิตของพวกเราเนี่ยเข้าไปเสี่ยงกับ ความกระเลวกระลากทั้งหลายแหล่ในพื้นที่เหล่านั้นซึ่งผมเข้าใจว่า มันเป็นธรรมชาติของพื้นที่ชายแดนที่ไม่มีความชัดเจน มันจะเต็มไปด้วยผลประโยชน์ทั้งทางเปิด ทั้งทางปิด นะฮะ ทั้งแหล่งการพนันทั้งแหล่งของเถื่อน และยิ่ง เรามี MOU 2543 ข้อ 8 ที่กำกับไว้ว่า เมื่อเกิดข้อขัดแย้งขึ้นมาจะต้องจัดการโดยสันติเท่านั้น ทหารตำรวจเขาก็บอกว่าก็ผมก็ทำอะไรไม่ได้อะ ทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับ JBC แต่ว่าถ้าขึ้นอยู่กับ JBC เอาละ กลับมาอยู่ที่ JBC JBC ก็ยังตกลงกันไม่ได้ และถึงแม้ว่า JBC จะตกลงกันได้แล้วว่าไอ้หลักเขตที่46มันอยู่ตรงไหน47มันอยู่ตรงไหน ก็ต้องเข้าสู่รัฐสภาขอความเห็นชอบตามรัฐธรรมนูญมาตรา190